กับงานอาชีพจักสานเนาะ อาชีพจักสานเนี่ยงานไม้ไผ่จริงๆมันอยู่ที่ว่าเรา จะไปอยู่ขั้นตอนไหนตำแหน่งไหนที่มันเหมาะสมกับเราอะนะ อย่างกับผู้สูงอายุอย่างเงี้ยมันก็ไปมาในเรื่องของงานจักสานงานจักสานบางคนจะคิดว่าเราต้องทำชิ้นงานใหญ่ๆ ใหญ่ๆเนี่ยมันบางครั้งมันอยู่ในเรื่องของการค่าจัดส่งเนาะ มันจะทำให้เราไม่คุ้มค่าจากการจัดส่งเนี่ยเราต้องออกแบบชิ้นเล็กๆเนี่ยให้ออกกับให้เหมาะสมกับไอ้ยุคสมัยณชั่วโมงนี้นะครับผมกับงาน ผมเนี่ยที่นี่เนาะ ก็ให้ฝึกอบรมให้กับชาวบ้านที่ว่านำไปสานพวก หวดบ้างดริปกาแฟบ้างหวดนึ่งข้าวเหนียวบ้างพวกนี้ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างมันก็ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอะเนาะอย่างนี้เราจับทำจากตอกเพื่อเอาไปทำหัวแก้วกาแฟอย่างเงี้ยเนาะ บางครั้งพี่เขาก็สั่งสาน แบบนี่เอา เนี่ยสั่งเอาแต่วัตถุดิบไปก็มี วัตถุดิบอย่างเดียวก็ได้เอาไปทำขึ้นรูปเองก็ได้อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยกับชุมชนแถวนี้ก็จะสานพวกงาน หวดนึ่งข้าวเหนียวดริปกาแฟเราไปดูงานที่ว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลที่ว่าฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกมันทำให้เส้นตอกของเราเนี่ยขึ้นเชื้อราชิ้นงานของเราก็ขึ้นเชื้อราอีกเงี้ยเราต้องนำไปอบถ้าแดดออกก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ ทุกวันนี้เราก็ต้องหา แบบไอ้แดดออกบ้างฝนตกบ้างเนี้ย ชิ้นงานเนาะ ชิ้นงานบางครั้งเราก็ถ้าแดดออกก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าถ้าแดดมันไม่มีแดดเงี้ยนะ เราก็ต้องใช้อบเอาอย่างเงี้ย เตาอบตัวนี้ก็จะใช้เป็นเตาถ่านเนาะ เป็นเตาถ่าน อบขึ้นเตาธรรมดาเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเอาอบก่อนเนี้ยเส้นตอกมันจะไม่ขึ้นเชื้อราก่อนที่จะนำไปสานให้ชุมชนนำไปสานนะแต่ว่าถ้าแดดออกก็ไม่มีปัญหาหรอก ใครมาก่อนก็นำเอาที่ว่าเราจับตอกและเตรียมไว้ให้อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอาชิ้นงาน มาส่งให้เราบ้างอย่างเงี้ย ถ้าเป็นชิ้นงานส่งเป็นพวก หวดนึ่งข้าวเหนียวนี่แล้วกันเนาะ นี่พี่ขาวมาส่งเนาะ ชึบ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  อันนี้ก็เป็นหวดนึ่งข้าวเหนียว ซึ่งงานบางตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้ชีวิตเป็น ชีวิตประจำวันของเราคนที่บ้านผมชอบกินข้าวเหนียวเนาะ ก็จะทำพวกหัวนึ่งข้าวเหนียวราคาก็ใบหนึ่งก็แค่ไม่กี่สิบบาทหรอกครับเนี่ยใบละ40 บาท50 บาทเนาะที่เราขายกันอย่างเงี้ยนะ เวลา จะส่งให้กับร้านค้าอย่างเงี้ยเราก็จะส่งทีละเยอะๆคือมันซ้อนกันได้อย่างเงี้ย อย่างกับตั้งเนี้ยมีทั้งหมดอยู่30 ใบอย่างเงี้ย ตั้งหนึ่งก็มูลค่าถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ตั้งหลายหลายร้อยบาทแล้วนะ เนี่ยตั้งหนึ่งเนี่ยก็เกือบ1,000 บาทละอย่างเงี้ยนี่นิดเดียวถ้าเราทำเป็นสุ่มล่ะ สุ่มอันเริ่มเลยเนี้ยมันก็จะขายยากเนาะมันก็คือขายไม่ยากหรอกครับแต่ว่ามันจะเอาเวลาการภาคของการจัดส่งเนาะ อันนี้จะเป็นพวกหัวเป็นดริปกาแฟอย่างเงี้ยนะสมมติ นี่เราต้องอบถ้าเราไม่อบนี่ไม่ได้นะ นี่กับดริปกาแฟ เขาก็เป็นหวดแหละแต่ว่าทำงานชิ้นเล็กขึ้นมา งานอะถ้ามันชิ้นเล็กก็จะทำยากนะครับ มันไม่ได้ทำง่ายๆเนาะยิ่งเล็กยิ่งยากอย่างกับใบเนี้ยใบละ20 บาท30 บาทนะที่ขายกันทุกวันเนี้ยนะครับเวลาส่งพี่ๆเขาเอาไปดริปกาแฟเนาะ บางคนก็แบบบอกว่าจะเอาเป็นพวกงานสานด้วย เอาแบบฝาปิดอย่างเงี้ย ฝาปิดอันนี้นะ เห็นเล็กๆนี้นะกับตัวนี้นะครับ ทำพอๆกันอันนี้ยังทำยากกว่าด้วยซ้ำไปถ้าบางคนไม่เอาฝาปิดอย่างเงี้ยมันก็จะถูกเนาะถ้าบางคนเอาฝาปิดด้วยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าฝาปิดแบบนี้เลยมันก็ได้นะ มีฝาปิดแบบไอ้บางคนก็เอาฝาปิดบางคนก็ไม่เอาฝาปิดเนาะแต่ว่าก่อนจะส่งให้ลูกค้าเราต้องเอาอบทำให้ชิ้นงานมันแห้งก่อนเพื่อป้องกันทั้งมอดและเชื้อราเราต้องเอาเข้ามาอบนี้แหละครับ เนี่ยเป็นชิ้นงานที่เป็นฝาเป็นอะไรเงี้ยเนาะเราเอามาอบก่อนที่เราจะเอาผ่านกระบวนการ packing แล้วก็เก็บไว้ให้มันแห้งก่อนอย่างเงี้ยนะ บางคนก็ชอบเป็นกะทิข้าวเหนียวก็มี กะทิข้าวเหนียวจะทำอยู่ 2-3 ไซส์ครับ นี่นะครับ อันนี้ ยิ่งผมเนี่ยครับอันนี้ก็เหมาะกับการที่ว่าที่พี่เขาไปนึ่งข้าวเหนียวกิน2 คนครอบครัว 2-3 คนนี่แหละกำลังพอดีเนาะบางคนก็เอาฝาปิด บางคนก็ไม่เอาฝาปิดนะนี่ถ้าเอาฝาปิดก็ปิดอย่างนี้เลย แล้วก็นึ่งกับภาชนะเป็นไม้ไผ่ก็ได้เป็นเหล็กก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะที่เราเอาไปนึ่งอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าหวดนึ่งข้าวเหนียว อันนี้มันจะสุกง่ายสุกไวด้วยเนาะ แล้วแต่บางคนก็ไม่เอาฝานะเอาแต่หวดเล็กๆนี้ไปอย่างเงี้ยถ้าเวลาใหญ่ๆเนี่ยไอ้หม้อเล็กๆเนี่ยกินไม่หมดครับผม กระบวนการที่ว่าทุกคนที่ว่าอยากจะทำงานพวกงานไม้ไผ่นะ ให้ถ้าเราทำงานพวกนี้มันก็อยู่ได้อย่างกับตัวเนี้ย อันนี้มีตั้ง25 ใบครับเนี่ย ถ้า25 ใบเราเป็นมูลค่าก็หลายร้อยบาทละอย่างเงี้ยเวลาเราใส่เราจะส่งพัสดุก็ส่งง่ายค่าจะส่งมันจะไม่แพงงานจักสานนี่นะ ค่าส่งประมาณนี้ก็ประมาณสัก ไม่เกิน100 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ย20 30 ใบหรือว่า50-60 บาทอย่างเงี้ย ในการที่ว่าชุมชนไหนที่ว่าจะทำงานในเรื่องของงานจักสานนะครับผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเวลาเราจะทำงานจักสาน เราก็ดูแบบเนาะ หลักๆก็คือเครื่องอบของเราเนี่ยนะ เตาอบเนี่ยเราก็ควรจะมีทำแบบง่ายๆครับผมเราจะใช้ อะไรก็ได้อันนี้ยังแห้งไม่ค่อยดีนะ ผมต้องเอาอบเพิ่มอีกนิดหนึ่ง เนี่ยผมจะทำอยู่หลายๆชั้นนะ กี่ชั้นก็ได้ครับ เราจะเอาชั้นนี้ออกก็ได้เนาะยกขึ้นยกลงเลื่อนขึ้นชั้นตรงไหนก็ได้ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำนะ อันนี้ก็จะทำที่พวกหูแก้วกาแฟส่งให้กับลูกค้าสั่งมาไม้ไผ่ที่ยัง มันสดๆอยู่แล้วก็ผ่าเอาตากเอาอบให้มันแห้งนิดหนึ่ง มันจะมีความเหนียวขนเขาก็จะไม่ค่อยมี อันนี้ก็เกือบจะจักได้ละอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาตากแดดก็ได้นะแต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีแดดครับก็ต้องเอามาอบอย่างนี้แหละครับในการอบก่อนเอาไปจักนำมาอบอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะกับการทำงานของ วิธีการกระบวนการของงานจักสานก็มีประมาณนี้แหละครับผม